ฮัลโหลสวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนด้วยครับผม ตอนนี้ เอฟ ซี กำลังอยู่กับช่องบูมน้อยแฟมิลี่นะครับ มากินข้าวกันนะครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้มากินข้าวกันที่ไหน
กินกัน
วันนี้มากินข้าวกับน้องโอชา
เย้
โอชาสวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนลูก
น้องโอชารูปหล่อนะครับ วันนี้ใส่กางเกงขาเดฟนะครับ ข้างในไม่ใช่กางเกงในนะครับแพมเพิร์ส
สวัสดีครับก่อนลูก
เจ้าใจเหรอครับ เจ้าใจแพมเพิร์สเหรอครับ
โอชาครับ หันมาสวัสดีครับก่อนลูกเร็วทางนั้น
โอชาเบิ่งไก่บ่ลูก ไก่เห็นไก่บ่ ไก่กับลูกไก่
ชา
อันนี้มีกินยำกันเนาะ แล้วก็มีต้มไก่บ้าน
ตรง
แล้วก็หมึกนึ่งมะนาวนะครับ แล้วก็มีกุ้ง กุ้งนี่สั่งไปสองชุดแล้ว กุ้งเผาชุดหนึ่งสั่ง
กลับบ้าน
ให้ชูซินะครับ ลูกชายคนโตของพี่มวย แล้วก็ให้พ่อให้แม่ อ่า มีอะไรอีกที่สั่งกลับบ้าน
ปูผัดไข่
ปูผัด
ปูผัดกะหรี่ปูนิ่ม
ปูผัดผงกะหรี่ ปูนิ่มผัดผงกะหรี่นะครับ อันนี้นะครับก็มากินข้าวกันเนาะ แล้วก็ หลังจากกินข้าวเสร็จนะครับ เราก็จะเดินทางกลับเลยนะจ๊ะ ต้มไก่บ้านกับมีพี่น้องครับผม โอซา โอซาเห็นไก่เหรอ โอซาเป็นยังไง
ไก่มันเห็นหลังลูก
ไก่ไม่ได้อีหยัง
ไก่มันเห็นอันไหนลูก
โอซาสิเอาไก่กลับบ้านบ่ เดี๋ยวพ่อพาไปจับ ไปจับบ่
จับ
ไปจับไก่บ่
จะไป
ไปจับไก่บ่
จะไปแดง
ไก่เป็นของผู้ใดเอา
ใจของ นี่ไอ
แล้ว
เอล
ฮะ แล้วโอซาสิไปจับจังไหนหืม
บิจับจับ
บาลาสิไปจับจังไหน
จับไม่ไม่
จับแบบใดบ่ย่านไก่จิกบ่ ไก่มันสิกัดบ่
ประกัน
บ่กัดเลยบ่
ไว้ ประกันไว้อีก
บ่กัดบ่หยิก เอาบาลา บาลาว่า บาลาว่าไก่ผู้หรือไก่แม่น่ะ
ไก่แม่
ไก่แม่ เป็นอย่างคือว่าไก่แม่
ไก่แม่มันมามันมารังสี
มันมีไข่บ่
มีใครมันอยู่ออกมามันมีใคร
อ๋อ มันหลุดออกมา มันมีไข่ก็เลยเป็นไข่แม่
ก็เลยเป็นไข่กระดาษ
ไข่กระดาษ <laughs> หมา
ไข่ ไข่นะ
หึ
ไข่นะไข่มันคนคนดินอ่ะ
โอ้ ไก่ ไก่ ไก่มันกลดิน แล้วมันเฮ็ดอีหยังอีกไก่นั่น
ไก่คนดินกันกี่
มันกลแบบไหนอ่ะลองเฮ็ดเบิ่ง มันกลจังได
คนนี้
เอาตีนก้นตีนก้น
มันมันเอาตีนกลแบบไหน
ดินคนแบบหิน
มันกลแบบไหนแบบลองปลาลองเอาตีนก้นแบบไก่มันอ่ะกลเบิ่ง
ก้นไหนไหนลูก
มันกลยังไงลูก
มันคนตั้งที
โอ้ มันมันใส่ตีนกลเลย
มันใส่ตีนกลกลกระดาษ
โอ้บาลาบ่ย่านไก่บ่ครับบาลาไปเอาไก่อ่ะ ย่านบ่
บยาน
บ่ย่านแม่นบ่บ่บาลาคือสิเก่งแท้อะ
ไปจับเอาไปเลี้ยง
บะ ไปจับเอาไปเลี้ยง โอ้ยบาลาสิเอาไปเลี้ยงกับแมวบ่
เลี้ยงกับแมว
กลับมาด้วยเหรอ
แมว แมวกับไก่บาลาฮักอีหยัง
หักก็
ฮัก ฮักทั้งสองบ่
หัก หักทั้งสอง
อ๋อ
หักแมว
ฮักแมวแล้วก็ฮักไก่บ่
เมื่อคืนนี้มาตีแมว
มือขึ้นนี่บักหลาให้ยังเกาะ
ตีแมว
มือขึ้นบักหลาตีแมว
ตีแมว
โอ้ย บอมือขึ้นโอซาว่าโอซาตีแมวบักหลาเป็นหยังคือตีแมวตีเห็นหยัง
ตีแมว จากในบ้านเฮา
อ๋อมันเข้ามาในบ้านเฮา
เขาในบ้านเฮามันกะดูนี้มันก็ออกมา
โอ้
ในในบ้านเฮา
แมวอยู่ในบ้านเฮา
แมวอยู่นี่แมวในบ้านเฮานี่
อ๋อแล้วเวลาสิเอาไก่ไปเลี้ยงอยู่ในบ้านเฮาบ่
ไปเลี้ยงในบ้านเฮาอือใครออกมาในบ้านเฮา
ให้ไข่ออกมาในบ้านเฮา ผู้ใดสิเก็บไข่ โอ
บักซองจากท้องตัวสิเก็บไข่ไปเลี้ยง
โอซ่าสิเก็บไข่บ่เวลามันออกไข่อ่ะ
เก็บเก็บอีหลีแล้ว
เก็บอีหลีนั่นแล้วโอ้คือสิเก่งเถอะวะ เอา นั่นเห็นบ่ไก่ไก่สิเอาสีไหนสิเอาสีไหนไก่มีสีเทากับสีดำ
เอาสี ตรงนั้นตรงนั้นเอาเล็กๆ
หืม อืม
เล็กๆเล็กๆเอาไปเลี้ยงในบ้านเลย
อ๋อ เอาไปเลี้ยงอยู่ในบ้านเลย
เอาไปเลี้ยงในบ้านเลย
เอาเวลามันขี่เด้ บลาบ่เหม็นบ่
บ่เหม็น
ไม่
แต่ว่าอูออกไข่ออกมามันบ่เหม็นเลย
ออกไข่มากกับบ่เหม็นเวลามันขี่เด้
อันนี้ แล้วว่ามันบ่ขี่มันอูไข่ออกมา
โอ้อิหยังเกาะ
แล้วบ่ขี่ แล้วว่ามันบ่ขี่มันอูไข่ออกมา
อ๋อมัน มันหมายถึงว่ามันบ่ขี่แต่ว่ามันอึเป็นไข่แม่นบ่
มันอูเป็นไข่มันมีไข่อยู่ในดาบ
โอ้มันมีไข่อยู่ในดาก <laughs> ติดเหลืองแท้ๆกูว่าคลิปนี้ มีไข่อยู่ไสเกาะ
ไข่อยู่ใน รถมันกะ มันก็มาทางนี้รถ
อุ้ยไข่ไก่ไปรถเฮาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย มันสิเฮ็ดอีหยังรถเฮา เฮ้ย
มันมันอยากคว้างบะมันอยากคว้างรถมัน
มันอยากพังรถเฮาบ่
มันอยากคว้างรถเฮา
อุ้ยเฮ็ดจังไดเฮาสิมีรถกลับบ่เอ้าอุ้ยคือเป็นจังซั่นไกลไปพุ่นอ่ะอุ้ย เฮ้ย
เขาเป็นกระแสมันทางนี้
เฮ้ยเฮ็ดจังไดอ่ะ เฮ้ย
ว่ามันพังบ้าน
มันพังรถเฮาบ่
มัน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 ฟัง มันพังบ้านพังพังบ้าน
เฮ็ดจังไหนบัดนี้เฮ็ดจังไหนไปไล่มันบ่
ได้ไหม
เวลาโอซาไล่โอซาสิไปไล่แบบไหนสิเฮ็ดจังไหน
อะไรแบบแรงไหม
แลไล่โอไล่แบบแลไล่เลยบ่
ในแรงไรมันก็จับออกทิมแหละ
สี สีไล่แบบกุ๊กกุ๊กหรือว่าเสเส ไล่ไล่แบบไหน
ในแบบเอาทิมอยู่ถนน
ไอ้ยังก็ เอาเอาแสตีบ่
ไม่ แบบสี เอาไปเลี้ยงอยู่ในบ้านเลยอันนี้อูออกไม่ใครในบ้าน
โอ้ มันก็อือออกมีใครแม่นบ่ไก่น่ะ
ไก่ ไข่ไก่นะมันก็เออมันมันมีขี้
มันบ่มีขี่แม่นบ่อ๋อเพิ่นย้านบ่ได้ไก่ไปเลี้ยง นั่นเอาไปแล้วไก่เสีย
ไก่เสีย
ไก่เสียแล้วอ้วน อุ้ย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 บุญเด้เฮ้ย
นี่
ทำไงดี สิเอาไก่ไปเลี้ยงกันจังไหนวะ
นี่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  ตัวเล็กๆมันขาวนี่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 
โอ้ไก่ตัวเล็กๆตัวเล็กๆเนี่ยเป็นลูกมันบ่
ไก่ตัวเล็กๆเนี่ย ตัวเล็กๆนี่เป็นแม่พ่อไก่
เป็นลูกเด้ตัวเล็กๆเป็นลูกเด้อ้วน
ตัวเล็กๆเป็นลูก
แน่นลูกตัวเล็กๆเป็นลูก
เป็น เป็น อันนี้คู่อ้วนอันนี้คู่ไก่สองคนนี้ อันนี้คืออันนี้คือ เอื้อยใหญ่
อ๋อเอาจังไหนดี เดี๋ยวเขาจังมาเอาเนาะเพราะว่ามื้อนี้เขา มื้อนี้มื้อนี้รถเขาเต็มแล้วมื้อหน้าจังมาเอาไก่เนาะ
อืม
อือเอามื้อหน้าจังมาเอาไก่เนาะ ครับลูก
เอาไก่พี่สีม่วง
ฮะ
เอาไก่พี่สีม่วงเอาไก่มันเหลือหางมันกัดทิ่มเลย
เอ้ย <laughs> โอเคเอาบ๊ายบายกันบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายก็ลูกอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
ปลาสองแกม
<laughs> บ่ายสองเกม หมาหมาหมา หมาครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ซะก่อนนะครับ
ได้เลย
มีลูกกันแย่งลูกเนาะมีลูกกับอวดลูกนะครับพี่น้องครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามน้องโอจานะครับสวัสดีนะครับ